สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ปี 2022 แล้วนั่นเอง คลิปประจำเดือนนี้นะครับ ก็มาช้าไปหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานเร่งเข้ามาเพียบเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็กลับมาแล้วนะครับ กับ 7 เกมน่าเล่นประจำเดือนมกราคมปี 2022 นะครับ เดือนแรกของปี แบบนี้จะมีเกมอะไรมาให้เราเล่นกันบ้างไปรับชมกันได้เลย ผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ กลิ้งหลุนหลุนเลียให้หมด ทะลวงไปในอวกาศ ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับ จะวางจำหน่ายไปแล้วในวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา แต่ก็เพื่อย้ำเตือนนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้ออกมานะครับผม และนี่ก็คือเกม Crumble เกมแนวฟิสิกส์3มิตินะครับ อีกหนึ่งเกมที่ดูน่าเล่นเอามากๆเลยนะครับ แต่มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีแขนขาอะไรเลย และเขาจะใช้การกลิ้ง แล้วก็ใช้ลิ้นของเขานั่นเองในการแปะป้ายไปทั่วนะครับผม เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปัญหาแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ motion แบบรวดเร็วอีกเช่นกันนะครับ ใครเป็นสายอึดอัดยืดยาดอาจจะไม่เหมาะกับเกมนี้นั่นเองนะครับ เพราะเกมนี้น่าจะทำให้คุณหัวร้อนเลยแหละ ใครที่ชอบสไปเดอร์แมนนะครับ คุณไม่ต้องยิงใหญ่ครับ เอาลิ้นยืดป้ายไปได้เลย <laughs> แล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับจะคล้ายๆกับ Sonic the Hedgehog นะครับ แต่อันนี้จะเป็นการกลิ้งอย่างเดียวเลย ไม่มีสตาร์ทวิ่งนะครับผม อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็อย่าพลาดเลยตอนนี้มีให้โหลดใน eShop แล้วนะครับ ส่วนแบบตลับผมว่าไม่น่ามีออกมานะครับผม อยากออกไปสำรวจแล้วหนีไปสร้างโลกใหม่ ใครที่เป็นแฟนเกมสร้างเมืองสร้างโลกนะครับ คุณต้องไม่พลาดเกมนี้ บอกเลยนะครับ เราจะไปสร้างสิ่งต่างๆบนอวกาศกันบ้างดีกว่า กับเกม Astroneer นะครับผม อีกหนึ่งเกมนะครับที่วางจำหน่ายมานานแล้วล่ะ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2019 นะครับผม แล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนบน Steam นั่นเอง และคราวนี้นะครับเขาก็ได้ port มาลงบน Switch ของเราแล้ว แล้วเราจะได้เล่นกัน แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือมันจะไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ตอนเกมเปิดตัวแล้ว ซึ่ง Astroneer นะครับเป็นเกมสำรวจและก่อสร้างโลกใหม่นะครับที่ห่างไกลเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 25 นั่นเองนะครับ หรือในอนาคตของเรานั่นเอง ซึ่งไม่รู้เราจะเป็นอย่างนี้จริงไหม <laughs> Astroneer นะครับได้สำรวจเขตแดนของอวกาศรอบนอกนะครับ เสี่ยงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเพื่อค้นหาสิ่งที่หายากและก็ไขปริศนาจักรวาลแห่งนี้นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับรองรับผู้เล่นสูงสุดที่ 4 คนเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถชวนเพื่อนๆมาช่วยกันสร้างเมืองนี้ได้นั่นเอง ส่วนวิธีการเล่นจะเป็นแบบออนไลน์ หรือว่าเป็นออฟไลน์ที่เอามาเล่นในเครื่องเครื่องเดียว อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ใน Spec Sheet เขาบอกว่าออนไลน์ได้แน่นอน ยังไงก็ตรวจสอบกันให้ดีนะครับสำหรับเกมนะครับจะเป็นเกมการเอาตัวรอดนะครับบนดวงดาวทั้งหมดเราสามารถสร้างยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์รวบรวมวัตถุดิบนะครับ แล้วก็สร้างเมืองได้ตามใจชอบเลย และนี่ทำให้เป็นห่วงเรื่องเอฟเฟกต์จะไหวหรือเปล่านั่นเอง ใครที่ชอบเกมสร้างเมืองนะครับ สนุกสนุกเล่นกับเพื่อนได้อีกด้วย ผมบอกเลยนะครับ Astroneer เป็นเกมที่คุณตามหาแน่นอนครับ แล้วเกมก็จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ วันที่ 13 มกราคม ปี 2022 นี่เองครับ เขาจะมาจัดการคุณทั้งในโลกแห่งความจริงและโลกแห่งความตาย อีกหนึ่งเกมนะครับที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยรวมทั้งตัวผมด้วยนั่นเองนะครับ เพราะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำออกมาจากหนังสือการ์ตูนในช่วงยุค 90 นั่นเอง และนี่ก็คือเกม Shadowman Remaster เป็นอีกเกมคลาสสิกนะครับที่ทั้ง Remaster แล้วก็ port มาลงจากเครื่อง PlayStation Nintendo 64 PC และ Dreamcast นั่นเอง เป็นเกมที่ได้รับเสียงตอบรับดีนะครับในอดีต แต่ในปัจจุบันนะครับอาจจะไม่ถูกใจใครหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะ remaster แล้วยังคงความเก่าไว้อย่างเต็มที่เลย แต่สิ่งสำคัญของเกมนี้คือเนื้อเรื่องที่น่าติดตามชมนั่นเอง โดยตัวเกมนะครับจะพูดถึง Jack the Ripper นะครับที่หลาย ๆ คนรู้จักในหลาย ๆ แง่มุมไม่ว่าในเชอร์ล็อกโฮมหรือที่ต่าง ๆ นะครับ ตัวเกมนะครับจะปรากฏในปี 1888 นะครับ ซึ่งตัวแจ็คล้มเหลวในการค้นหาผลึกลึกลับนะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือผลึกอะไร เขาก็เลยคิดจะจบชีวิตของเขานั่นเอง แต่แล้วก็มีลีเจียนโผล่มานะครับ คนคนนี้นะครับได้บอกว่าถ้านายอยากได้พลังนั้นมา นายต้องจบชีวิตตัวเองก่อน แจ็คก็แบบเอ้า ก็ได้สิกำลังอยากตายเลยทำจ้าง่ายจัง จากนั้นเกมก็วาร์ปมาในยุคปัจจุบันนะครับ ยุค 90 ที่เมืองนิวออร์ลีนนะครับ ไมเคิลพระเอกของเราจะได้กลายเป็น The Shadow Man โดยที่มีหมอวูดูมาบังคับมัดมือนะครับ ว่านายต้องปกป้องโลกแห่งความจริง และต่อสู้กับโลกแห่งความตายเอ้ยไมเคิลบอกก็ได้ ในเมื่อฉันต้องรับหน้าที่นั้นแล้วฉันก็จะทำและนั่นก็คือภารกิจของเขานะครับ ก็คือการไปตามล่า Jack the Ripper นั่นเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไปลองเล่นกันได้นะครับ ในวันที่ 17 มกราคมปี 2022 กับเกม Shadowman Remaster เหมืองแร่แห่งเล็กที่สุดของโลกมนุษย์กำลังจะหมดไป ใครที่ชอบเกมแนว Hack and Slash นะครับ เกมต่อสู้กับฝูงศัตรูเยอะแยะไปหมด บอกเลยครับเกมนี้คุณห้ามพลาดเลย และนี่ก็คือเกม Blackwind เป็นเกมแอคชั่นแนวไซไฟ Hack and Slash ที่จะให้คุณต่อสู้กับฝูงศัตรูและการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่าน เพื่อหยุดยั้งการบุกรุกของเหล่าฝูงรักนอส พวกมันจะโหมกระหน่ำเข้ามาโจมตีดาวเคราะห์เมดูซ่า 42 ของเรา ซึ่งเป็นอาณานิคมสุดท้ายของมนุษย์นั่นเองนะครับผม เมื่อยานอวกาศแพนโดล่านะครับถูกยิงนะครับพระเอกของเราเจมส์ฮอสกินนะครับพบว่าตัวเองติดอยู่ในหุ่นต้นแบบรบทางทหารตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Battle Frame เขาจะต้องสวมมันแล้วก็ใช้พลังของมันเพื่อเอาชีวิตรอดกับพวกเอเลี่ยนพวกนี้ที่จะมาโจมตีพวกเขานั่นเอง และอีกภารกิจหนึ่งที่เขาต้องทำก็คือค้นหาพ่อของเขาอีกด้วย ตัวเกมนะครับจะเป็นแนว Hack and Slash นะครับ เป็นการต่อสู้ด้วยการใช้เทคนิคต่างๆ ในการต่อสู้นะครับดำเนินเรื่องและออกผจญภัยในการต่อสู้ที่สุดแสนจะดุเดือดเลยทีเดียว เลือกรูปแบบการต่อสู้ได้ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดตัวโจมตีระยะไกล หรือผสมผสานกันก็สามารถทำได้เช่นกัน การกำจัดศัตรูด้วย action ที่สุดแสนจะโหดและก็เท่อีกด้วย ไขปริศนาต่างๆ ภายในฉากจำนวนมากด้วยโดรนต่างๆ แล้วก็รองรับการเล่นเกมแบบโซโล่แล้วก็ co-op กับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้คือภาพที่สวยงามนะครับ และตอนนี้port มาลงกับ Switch เราต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าในวันที่ 20 มกราคม 2022 นี้มาลงใน Switch ของเราแล้วจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับเกม Blackwind เรามาเคว้งจานบินให้มันกันไปเลย ใครที่ชอบเกมกีฬา arcade นะครับ บอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ห้ามพลาดเลย กับเกมที่มีมาแล้วตั้งแต่เมื่อปี 1994 นะครับ นี่ก็คือเกม Windjammer 2 นะครับ ภาคแรกนะครับ เปิดตัวไปในปี 1994 แล้วก็ลงในเครื่อง Wii ในปี 2010 นะครับ ใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมกีฬาฮอกกี้อากาศนะครับ หรือ Air Hockey ที่ผู้เล่นจะต้องขว้างแผ่นจานบินให้เข้าสู่โกลของอีกฝั่งให้ได้ ตัวเกมจะมีระบบการเล่นทั้งแบบเดียวแล้วก็แบบ 2 คน โดยผู้เล่นจะต้องใช้ไหวพริบในการขว้างและก็ตั้งรับศัตรูให้ได้ แล้วก็จะมี skill ต่างๆนะครับของแต่ละตัวละครซึ่งไม่เหมือนกันเลยปากันอย่างสนั่นหวั่นไหวมันแบบ extreme สุดๆเลยนะครับผม เกมจะเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับทำให้เรามีความรู้สึกแบบเหมือนเกม arcade สมัยก่อน หรือเกมในยุค 90 นั่นเองนะครับ ใครชอบเกม arcade เกมมันๆรวดเร็วรวดเร็วแบบนี้ และเป็น multiplayer นะครับผม และรวมถึงเพิ่มระบบออนไลน์มาให้เราได้เล่นกับเพื่อนๆอีกแล้วด้วย กับเกม Windjammer 2 นะครับ ซึ่งจะวางจำหน่ายแล้วในวันที่ 20 มกราคมปี 2022 ที่จะถึงนี้นั่นเอง เราจะยิงพิ้วๆด้วยกระสุนสีคราม เกมที่ใครหลาย ๆ คนนะครับ เมื่อนึกถึงน้องตัวสีฟ้ายิงพิ้วๆแล้วก็ชาร์จยิงได้ด้วย ก็ต้องนึกถึง Rockman นั่นเองนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ Rockman นะครับ แต่มันก็คือเกม Gunvolt Chronicle Luminous Avenger iX2 โอ้โห ชื่อยาวไปไหนเนี่ยพี่ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ จะคุ้นเคยกับเกมนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะเกมนะครับมาจากผู้พัฒนาเดียวกันกับเกม Rockman 9 Rockman 10 แล้วก็อีกหลายเกมในซีรีส์นะครับ นี่จะเป็นภาค spin-off ของเกม Ashura Strike Gunvolt นั่นเอง โดยรวมแล้วนะครับ แต่ละเกมที่ผมพูดมาก่อนอันนี้บอกได้เลยว่าเกมนี้จะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่ ๆ นะครับ เพราะมีการันตีมาจาก Rockman แล้ว สไตล์ภาพนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์สวยงามตามสไตล์เกมยุคเก่าหน่อยนะครับ เอฟเฟกต์ skill ที่แทบจะทำลายได้ทั้ง map รวมถึง art ตัวละครนี่ทั้งเท่และก็น่ารักสุดๆเลย ส่วนของเนื้อเรื่องอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าพอเกมออกมาแล้ว มันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับผม ใครที่ชอบเกมแนว Rockman ตะลุยด่านต่างๆนะครับ ห้ามพลาดเลยกับเกม Gunvolt Chronicle Luminous Avenger iX 2 ซึ่งจะวางจำหน่ายให้เล่นแล้วในวันที่ 27 มกราคม 2022 นั่นเอง ย้อนเวลาไปประจนภัยในโลกที่แสนกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วย โปเกมอน และนี่ก็คือเกมสุดท้ายประจำเดือนนี้ที่ผมเชื่อว่าใครหลายต่อหลายคนต้องรอคอยเกมนี้รวมถึงผมด้วย และนี่ก็คือเกม Pokemon Legend Arceus ภาค Arceus นะครับถือว่าเป็นเกมที่จะมาฉลองครบรอบ 25 ปีของโปเกมอนเลยก็ว่าได้นะครับ เขาบอกไว้ว่าเขาตั้งเป้าจะให้เกมนี้เป็นเกม RPG ที่ดีที่สุดของ Nintendo Switch เลยให้ได้นะครับผม ซึ่งภาคนี้ก็จะมาในสไตล์ Open World นั่นเอง เราสามารถเดินไปทั่วทุกที่ ซึ่งแตกต่างจากภาคก่อนๆนั่นเอง แต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ ก่อนจะไปที่สุดผมขอเสียงพากย์ในเกมบ้างได้ไหม <laughs> เอาแบบเปิดปิดก็ได้นะเผื่อใครเขาไม่ชอบเนาะ แต่ส่วนตัวผมอยากให้มีเสียงมากเลย ผมเหนื่อยจะจินตนาการเสียงแล้ว โอเคครับ เรากลับมาที่ตัวเกมดีกว่านะครับ เนื้อหาเกมนะครับ จะพูดถึงภูมิภาคฮิซุยนะครับ ซึ่งจะเป็นในอดีตการก่อนที่จะมีเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ มียิม มีการต่อสู้โปเกมอนลีกหรือสิ่งไฮเทคต่างๆนะครับ แต่นะครับแม้ว่าจะเป็นยุคก่อนนะครับ กลายเป็นว่ามีโปเกเด็กแล้วก็โปเกบอลโผล่เข้ามาในยุคนี้ด้วยทำให้ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาตั้งรกรากที่ฮิซุย เพื่อสำรวจดินแดนแห่งใหม่แห่งนี้นั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าตัวเกมมันนังน่าเล่นขนาดไหน ตอนนี้เขาปล่อย teaser มันรัวมากเลยก่อนเกมจะมาเปิดตัวให้เราเล่นกันนะครับผมยังไงก็ลองไปเปิดดูกันก่อนได้นะครับ สไตล์การเล่นต่างๆ เราจะชอบไหมแล้วเราจะเหมาะกับเกมนี้ไหมนั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับทาง HORI เขาก็ได้ทำ accessory ต่างๆ ออกมาเราก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลย สวยๆ ทั้งนั้นเลยผมบอกเลยว่าเป็น accessory ที่สวยมากเลยตั้งแต่ทำ accessory ของโปเกมอนออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าคาดอกลาย Arceus joypad ลาย Arceus แล้วก็กระเป๋าใส่เครื่อง Nintendo Switch ลาย Arceus นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะ ขอบอกสำหรับเกม Pokemon Legend Arceus นะครับ จะวางจำหน่ายให้เราได้เล่นกันแล้วในวันที่ 28 มกราคม ปี 2022 ที่จะถึงนี้แล้ว ใครชอบโปเกมอนสาวกโปเกมอนห้ามพลาดเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมผ่านพ้นไปแล้วครับกับ 7 เกมประจำเดือนมกราคมปี 2022 บอกได้เลยว่าน่าเล่นทุกเกมเลยโดยเฉพาะเกมสุดท้ายนะครับ เกมใหญ่ประจำเดือนนี้เลยก็ว่าได้ครับกับโปเกมอน Arceus ยังไงก็อย่าลืมไปลองซื้อลองจับจองกันก่อนได้นะครับผมยังไงวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ